ไปไงต่อแล้วเนี่ย เฮ้ยอ่ะ อันนี้นี่นี่นี่ผ้าผ้า
พี่ธีอ่ะพี่ธีนอนตักมามีอ่ะ นี่นี่ อ่าเดี๋ยวมามีให้มามีเถิบมาก่อน
จะนอนไหม
ลุกขึ้นมานั่งดีๆก่อน ให้มามีขึ้นมาดีๆก่อน
ความอ้อน ความอ้อน
มาคนเขาอ้อนกันอย่างนี้เหรอมันมีอยากจะรู้
น้องพีนี่ห้ามโดนตัวเลยนะพี่เลยคนนี้ น้องพีเขาก็อยากจะหยิบของเล่นให้พี่ จะให้น้องพีหยิบ ขอหายไปเลย มันเย็นใช่ไหมล่ะมันเย็นใช่ไหมล่ะ
โอเคเสียงปอดดีนะครับอ่ะดูหูกันหน่อยนะครับ
อ๋อแอร์อยู่ไหน
จิ้งจกมาเปล่า
ไหน
โอเคหูไม่มีอะไรนะ อ่าดูคอหน่อยได้ไหม
ที่จะมาแล้ว
แต่ว่าปากดู
พี่ธีบอกน้องอ้าปากหน่อยเลย
อาปากอาปาก
โอเคโอเค
เชียร์เชียร์
เก่งมากเลยค่ะโอเคแล้วแฝดเขาอีกคนนึงป่วยด้วยไหมครับ
ยังไม่เป็น
ไม่เป็นคนเอ่อน้องพีอาการเป็นยังไงมาครับคุณแม่
ทีก็คือเริ่มมีไข้ตั้งแต่ มีมาสองวันแล้วเนาะหมอเขาฟังหน่อยนะ
พี่กระบูยัง
หายใจเข้าลึก
หนาว
เย็นๆลูก
หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า
ขยับ
หมอฟังหัวใจหน่อยนะ
โดนหน้าพี่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าปากกว้างๆนะครับ โอ้เก่งมากเลยครับโอ้
โอ้โห เอาน้องมาดูเลยน้องมาดู
โอเคมาขอดูหูหน่อยนะครับ
หมอดูหูโอ้เก่งมากเลย
ตัวไงตัวตัว
อีกข้างนึงนะครับ
ที
เก่งไหมพี่พีเก่งไหม
อ่ะหูไม่มีอะไรนะวันนี้เหมือนกันเลยคอแดงคอแดงของคนนี้นะคอแดง
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปไปให้ยานะครับโอเคไหมโอเคครับเอาด้วยไหมครับ
เดี๋ยวคุณหมอเขาเอาเดี๋ยวพี่พยาบาลเขาเอาเข็มเล็กๆ ไม่เจ็บลูก
ไม่ชอบ
โอ้ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบก็ต้องทำแล้ว
ก้าวข้าม
อ่ะไปเดี๋ยวไปฉีดยาได้นะ
อ๋อแล้วพี่เป็นยังไงบ้าง
โอโอพี่หน่อยโอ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 พี่หน่อยโอโอ
ไหนจับสิพี่ตัวร้อนไหมวา จับสิพี่ตัวร้อนไหมจับหน้าผากพี่สิ
จับหน้าผากพี่ลูก
ลูก เนี่ยมาจับหน้าผากพี่ พี่ตัวร้อนไหม
จับพี่พีซีตัวร้อนไหม
เห็นมา
มามีลูก
ไปแล้ว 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 สวอปแล้ว
เดี๋ยวอันนี้คุณหมอให้ตรวจสวอปแล้วก็มียาแก้อ้วกนะคะคุณแม่สวอปจะตรวจสี่ตัวเป็นไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี โควิดอะดีโนนะคะ มีสี่ตัวแต่ป้ายรอบเดียว เช็คชื่อนามสกุล โอเค อันนี้ไม่ฉีดยานะคะไปจมูกนะคุณเก่ง
สวอปก่อน
ไม่ปัด
วิธีที่กั้นหายใจต้องเงยหน้าไหมคะ
นะคะ เงยหน้าขึ้น
วิธีวิธีเงยหน้า
เงยหน้าขึ้น
ไม่ชอบ
ใต้จมูกเหมือนที่หมามีทำให้ โอ้เก่งมากเลย โอ้จะไม่ให้โดนสีดำเลยเหรอมันอร่อยนะลูก
ชอบดูสีดำ
พี่ธีร์หายแล้วเหรอ
ใช่
ฉีดยาเข็มนึงนะ เรียบร้อย
เธอหายไปพร้อมกับความทรงจำด้วยนะ
หายยัง
หายแล้ว อุ้ยก็จับ